เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่แฉสดสดครับ
ค่ะ
สิบหก กรกฎาคมวันเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยอีแจ็คเป็นคนที่หยิบหวยแม่น
ใช่
ตัว
เนาะ
ถูกอีกแล้วเหรอ
เดียว
ขาดไปตัวเดียว
สามสี่หกผิดไปตัวเดียวผิด
มันออกสามหก
ออกสามสามหก
สามสามหกอ่ะ
เธอถูกมากี่งวดแล้วเนี่ย
จริงๆ
หลายงวดแล้วโอ้
แต่ได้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 สองตัว
นี่มันก็คือแบบว่าเอาง่ายๆอีแจ็คจับเนี่ยคือสามสาม
อ๋อ มันซื้อเยอะหรือเปล่า มันซื้อเยอะไหม
ไม่ใช่มันจับอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์
นี่
หรอ
อ่ะดูดูคลิปนี้ดีกว่า
อ่ะอ่ะ
นี่นี่
เนี่ย
อ่ะอ่ะ
อีแจ็คมันจับได้จริงๆนะอันนี้ไปจับตรงเอออะไรนะ
เจ็ด
พระเป็นแบบพระปิดตามโนราทรงเสิร์ชกับพานบุญนี่อีแจ็คจับได้สามสี่หกมันออกสามสามหก
อืม อืม
ครับผม
เออ
ตัวแต่ตัวฉันเองเนี่ยไปหวังจากฉันแล้วไม่ได้แล้วดูนี่อ่ะขอเสียงฮะ
<laughs> เธอได้อย่างอื่นแล้วไง นี่ เลขอะไร
หกสี่สามแต่ประหลัดขิกมันอาจจะเหมาะสมกับฉันมากกว่าหรือเปล่า
สามสี่ สามสี่อะไร ข้าวแม่ดีกว่า
เอาจริงๆถ้าจะองค์นะพระปิดตามโนรานะข้าจะพาลูกขอจับเลยเธอเขย่าแรงๆ
เออ มันเบิ้ล
นี่ขึ้นมาบนมือเลย
อุ้ยเลขอะไรครับ
ห้าเอาแล้ว
อ่า
ผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาใหม่
ค่ะ
ทั้งหมดจำนวนสิบสองคนนะฮะ
ครับผม
อืม
รวมเป็นยี่สิบสี่ใบรวมเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาท
อืม
แล้วก็แบ่งเป็นถูกรางวัลคนเดียวนะ
ครับคนเดียวฮะ
คนเดียวสิบใบ
อืม
สิบใบในหนึ่งคนก็รับไปเลยหกสิบล้านบาทถูกสามใบอีกหนึ่งคนก็รับไปสิบแปดล้านบาท
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ถูกสองใบอีกหนึ่งคนสิบสองล้านบาทแล้วก็มีคนถูกคนละใบเนี่ยเก้าคน
อืม ค่ะ
ก็คนละหกล้านอ่ะ
อืม
ทางฝั่งลอตเตอรี่พลัสแตกอีกสามสิบหกล้านนะฮะ
โอ้โห
ผู้โชคดีคือผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงหกใบเป็นเงินสามสิบหกล้านบาทโดยวันนี้คนที่ผู้โชคดีสองรายคือคุณบูรันเป็นชาวนนทบุรีถูกลอตเตอรี่สามใบแล้วก็คุณพรเป็นชาวขอนแก่นเนี่ยถูกลอตเตอรี่สามใบโดยคุณบูรันเปิดใจว่าซื้อหวยกับลอตเตอรี่พลัสเนี่ยนะครับแล้วก็ถูกเป็นเงินสิบแปดล้านบาทโดยกำลังเลี้ยงลูกอยู่ตอนแรกนึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับผม
ที่โทรมาอะไรเงี้ย
ถูกต้องคิดว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกไม่คิดว่าจะถูกหวยจริงๆเป็นเงินสิบแปดล้านบาทโดยอยากให้คุณน็อตเนี่ยเอาเงินสิบแปดล้านบาทไปให้ที่บ้านย่างบานใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านคุณพร
อืม
บอกว่ายังไม่ได้ตรวจหวยเลยอ่ะ
ค่ะ
ขอหยิบมาตรวจก่อนตกใจมากเพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกหวยสิบแปดล้านบาท
ครับ
อืม
กับลอตเตอรี่พลัสท่ามกลางความดีใจของเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวนะฮะนี่
ฮะ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยด้วย
อืม อืม
อีแจ็คจะแม่นอีกกี่
จริง
ไป ไป
เธอรู้ป่าวว่าวันนั้นอ่ะฉันไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยอ่ะเมื่อหลายงวดมาแล้วฉันดูในไอจีเธอ
ครับ
คือจริงเหรอ
ใกล้แล้ว
ฉันก็เลยแบบนึกขึ้นได้อ่ะอ่ะซื้อซื้อตามหน่อย
ลูกฉันใกล้คลอดแล้วเธอ <laughs> ไม่ถูก
เดี๋ยวลูกคลอดมันก็ไม่ถูกแล้วมั้ง
เออ
แล้วล่ะ
แต่นี่มันจับอะไรก็ถูกเนาะ
ลูกนำโชค
ลูกนำโชค
ถ้าสมมติสามสี่หกยังมุดคนก็เรียกกันจริงๆเขาจะต้องลบด้วยป่ะเก๋เขาก็ต้องลดเหลือสามสามหกด้วยใช่ไหม
ลบ ลบเลขหนึ่งครับ แล้วก็คนไปเล่น
หรอตามหลักต้องลดหรอ
คนก็ไปเล่นสองตัวไงสามหกหกสามอะไรเงี้ย
ไม่รู้ อ๋อ
อ๋อ
เขาตัดเขาตัดกันครับ
เขาตัดกันสามอ๋อเขาคือสามหกหกสามเขาก็ซื้อกันด้วย
เออ อื
ใช่ครับพี่
นะฮะ
ม
ครับผู้ชมครับหนึ่งข่าวที่เป็นวาระของชาติเลย
ค่ะ
ปลาหมอคางดำ
จริง
อืมจริง
ขนาดในกรุงเทพเองยังเป็นแบบว่าปริมาณมหาศาลเป็นตันๆอ่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
เออ
มันเกิดความรุนแรงมากขึ้นคำถามคือใครเป็นคนเอาปลาหมอคางดำมาปล่อย
เอาละสิ
เออ
แล้วมันเพาะแพร่พันธุ์ในแหล่งน้ำธรรมชาติได้ขนาดนั้นได้ยังไง
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ปลาหมอคางดำมันไม่ใช่อย่างเดียวนะฮะ
อืม
ที่เป็นแบบว่าเออเอเลี่ยน
ครับ
สามสายพันธุ์
มันยังมีอีกไอ้พวกปลาดุกที่เราไปปล่อยกันเองก็เป็นเอเลี่ยนเหมือนกันนะฮะ
ใช่
อืม
เออ
ปรากฏเอาเราขอพูดถึงปลาหมอคางดำที่เกิดความรุนแรงมากขึ้นมันระบาดในแหล่งน้ำธรรมชาติหลายแห่งในประเทศจนเกรงว่าสัตว์ alien species ชนิดนี้จะทำลายระบบนิเวศของไทยได้
ค่ะ
จนเมื่อวานนี้นะฮะคนเนี่ยคุณดูสิแห่ไปจับกันตรงบึงมักกะสันเมื่อวานชาวบ้านได้ได้กลับไปเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะพากันมาบางรายบอกว่าหนึ่งในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถจับปลาได้สามสิบกิโล
ครับ โอ้โฮ
อืม
มันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ครับ
มาย้อนดูดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นปลาสายพันธุ์ alien species เนี่ยนำเข้ามาจากแอฟริกาครับ
ฮะ
ถามว่าเข้าปีไหนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าตอนนั้นน่ะก็มีการนำเข้ามาเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิล
ค่ะ อ
อืม
จะมาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิล
ืม ค่ะ
ครับ
แต่กลายเป็นว่านับตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมาปลาหมอคางดำเนี่ยสร้างความเสียหายให้เกษตรกรไทยเป็นจำนวนมากนะฮะที่แรกที่เจอคือแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านคือแม่น้ำแม่กลองที่ชาวบ้านเนี่ยผูกพันกันเหลือเกินปรากฏจากแม่น้ำแม่กลองปุ๊บก็ระบาดไปหลายจังหวัดทั้งภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชอะ
อืม ใช่ ค่ะ
นะฮะสุราษฎร์ธานีสงขลากรุงเทพก็มาแล้ว
ใช่
ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยทำไมวันนี้การนำเสนอข่าวปลาหมอคางดำถึงมีการนำเสนอกันเยอะเหลือเกิน ปลาหมอคางดำเป็นสัตว์น้ำที่สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสภาพแวดล้อมได้หมดเลยครับ
อืม
เป็นปลาที่เกิดในน้ำกร่อยแต่สามารถไปโตได้ในน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ว่าได้
ใช่อยู่ได้ทุก
ครับ
มันโตได้ในน้ำเค็มด้วยนะ
น้ำ
ฮะ
อืม
เรียกว่าอยู่ในได้ทุกน้ำแหละ
ค่ะ
ครับ
แม้กระทั่งน้ำที่มีคุณภาพน้ำไม่ดีพอก็เจริญเติบโตได้ตัวเต็มวัยจะมีขนาดความยาวเนี่ยประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ฮะ
ตัวเมียเนี่ยใช้เวลาตั้งท้องเพียงยี่สิบสองวันก็
อืม
อืม
วางไข่
ค่ะ
จากนั้นก็จะสามารถตั้งท้องได้ต่อทันทีนะฮะความ
ค่ะ
โอ้โฮ
น่ากลัวคือมันสามารถแพร่พันธุ์ได้ทันที
ฮะ
ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วส่วนตัวผู้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นพ่อผู้ปกป้องสามารถปรับตัวกับอาหารได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะต้องโยกย้ายนะฮะไหลพัดผ่านไปอยู่ถิ่นที่อื่นเนี่ยก็จะสามารถปรับตัวให้อยู่อาศัยได้ มันสามารถปรับตัวเองได้
อืม
ภายในระยะเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
ใช่
ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น alien species ที่มีความอันตรายต่อระบบนิเวศไทยมากนะฮะ
ฮะ
การแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วของปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศน้ำจืดไทยเนื่องจากอะไรฮะหนึ่งความดุร้ายของปลาหมอคางดำ
อืม
ครับ
ทั้งยังมีความต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้ไม่ว่าปลาที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติมันก็จะไปกินเขาหมดเลย
อืม ใช่
อืม
มันไปกินไข่ไปกินอะไรหมดเลย
กินทุกอย่าง
โอ้โฮ
นะฮะแล้วการที่มีจำนวนปลาหมอคางดำเนี่ยเยอะเกินก็ทำให้ปลาชนิดอื่นๆเนี่ยสูญพันธุ์ไปหมด
คือระบบนิเวศมันเสีย
มันพัง
ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์สักนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมว่ามันเกิดขึ้นยังไง ปลาหมอคางดำเนี่ยถูกเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อไหร่อะยังไงบ้างนะคะ
ดูดินี่ลูกมันดูดิ
จริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือคณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมงหรือว่า ไอ บี ซี เนี่ยค่ะ มีมติอนุญาตให้บริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยนะนำเข้าปลาหมอคางดำจากสาธารณรัฐกานานะคะ ที่อยู่ทวีปแอฟริกาเนี่ยมาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิล
ครับ
เอ่อพอหลังจากนั้นเนี่ยปี ห้าสาม ค่ะคุณผู้ชม บริษัทเนี้ยก็นำเข้าปลาหมอคางดำเนี่ยนะคะ ทั้งหมด สองพัน ตัว จากนั้นเนี่ยปลาหมอคางดำเนี่ยก็ทยอยตายเกือบทั้งหมดนะ ภายใน สาม สัปดาห์ บริษัทเขาเลยมีการทำทำลายค่ะ แล้วก็มีการฝังกลบด้วยปูนขาว แล้วก็แจ้งให้กรมประมงทราบ พอมาปีเอ่อประมาณปี ห้าห้า นะคะเอ่อปี ห้าห้า เกษตรกรในพื้นที่ที่เอ่ออัมพวานะคะ เขาก็พบการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นเนี่ยมีนาปี
อืม
หกหนึ่ง นะคะ ก็มีการประกาศห้ามไม่ให้บุคคลใดนำเข้า หรือว่าส่งออก หรือว่าผ่านการเพาะเลี้ยงใดๆนะคะ ถ้าจะมีการเพาะเลี้ยงต้องให้อธิบดีกรมประมงอนุญาตก่อน
ปรากฏยกตัวอย่างมีเคสหนึ่งฮะที่มติชนเข้าไปสัมภาษณ์คือนายรื่น อมศิริ
ค่ะ
อดีตเจ้าของบ่อเลี้ยงกุ้งในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ครับ
ที่หนามแดงแล้วก็อดีตเนี่ยเคยเลี้ยงกุ้งนะฮะที่ตำบลแพรกหนามแดงเนี่ย ปรากฏเขาบอกขนาดถึงต้องถอดใจเลิกเลี้ยงกุ้งเลย
อืม
ค่ะ
เขาเนี่ยยึดเป็นอาชีพเลี้ยงกุ้งเนี่ยมาห้าสิบปีนะ
อืม
แล้วก็หันมาเก็บขวดขายเพื่อประทังชีวิตนายรื่นกล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนทำบ่อเลี้ยงกุ้งกว่ายี่สิบไร่นะฮะ
ครับ
มีรายได้ดีมากดูแลครอบครัวแรกๆปัญหาน้ำเสียบ้างบางช่วงก็ยังพอมีเวลาช่วงที่จับกุ้งจับปลาสร้างรายได้
ค่ะ
แต่มาระยะหลังเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเพราะอะไรรู้ไหมฮะไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยแหละไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันเริ่มระบาดหนักขึ้นวิทบ่อทีไรได้แต่ปลาหมอคางดำนับวันเงินทุนแทนที่จะได้กุ้งมันก็ไปกินพันกุ้งหมดถูกต้องไหมฮะ
อืม อืม ใช่ ใช่
วิทบ่อก็คือตักขึ้นมาจะจับกุ้งขายที่ไรแม่งได้แต่ปลาหมอคางดำ
ครับ
เออ
เงินทุนที่ลงทุนไปก็ค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆจมลงไปเรื่อยๆสู้อยู่หลายปีฮะ
อืม
สุดท้ายยอมถอดใจเลิกเลี้ยงแบบหมดตัวเลยฮะ
ค่ะ
ฮะ
หวังเก็บหอมรอมริบในบ้านตายชีวิตก็ล้มเหลวต้องมาเก็บขวดขายประทังชีวิตน่ะ
อืม
อืม
เพราะอีปลาหมอคางดำเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เคยสนใจเข้ามาขอ แบบมาขอไปวันๆอ่ะ
เออ
ไม่ได้จริงจังอะไรไม่มีใครมาช่วยได้ต้องช่วยตัวเองหมดหวังกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วการเมืองก็ช่วยไม่ได้ฮะ
ครับ อืม
ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
แน่นอนนะครับมาที่ฝั่งร้อยเอกธรรมนัสนะครับพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์นะครับออกมายืนยันแล้วนะครับว่าณเวลานี้นะครับต้องปฏิบัติการล่าและฆ่าให้หมดครับผมนอกจากนี้เนี่ยตนเนี่ยยังได้สั่งการนะครับให้การยางแห่งประเทศไทยนะครับตั้งงบประมาณนะครับเป็นกองทุนเนี่ยการรับซื้อปลาหมอคางดำเลยนะครับเพื่อนำไปทำเป็นปุ๋ยครับ
อืม
เชื่อไหม ล่าสุดที่บึงมักกะสันเนี่ย
มาแล้ว
ความที่ปลามันเยอะมากอะ
อืม ใช่
ครับ
ปลาส่วนใหญ่มันก็น็อกน้ำตาย
ใช่ๆ
ฮะ
จนวันนี้ เจ้าหน้าที่เขตราชเทวีพร้อมสำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้ามาดำเนินการเก็บซากปลาที่น็อกน้ำตายฮะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมกับการทำการฝังกลบ ซากปลาที่บึงมักกะสัน
ฮะ
เบื้องต้นเนี่ย สองถึงสาม ตันนะ
เยอะมากนะ
อืม
สองพัน สามพัน กิโลนะ
ค่ะ
มีทั้งปลานิลแล้วก็ปลาหมอคางดำโดยทำการจุดขุดบ่อเนี่ยลึกสองเมตร สองจุดห้า เมตรสามารถฝังกลบปลาได้ถึงประมาณสามตันแล้วก็รองด้วยปูนขาวเพื่ออะไรฮะเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ดับกลิ่นด้วย
ค่ะ ใช่ ทีเนี้ยค่ะ หนึ่ง หน่วยงานที่เขามา เอ่อ มีการนำเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือบริษัท ซี พี เอฟ นั่นเองค่ะ ล่าสุดเนี่ยทางศูนย์วิจัยแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์ปลาภายใต้ของทาง ซี พี เอฟ นะคะ ก็ออกมายืนยันนะคะว่า เอ่อ ได้มีการดำเนินการตั้งแต่การนำเข้าหมอปลาคางดำเนี่ย คือตั้งแต่ธันวาปี ห้าสาม แล้ว แล้วก็ได้มีการทำลายซากของปลาทั้งหมดเนี่ย ตั้ง ตั้งแต่มกราปี ห้าสี่ มันก็เป็นไปตามขั้นตอนกำหนดนะคะ แล้วก็มั่นใจมีความรอบคอบทุกขั้นตอน พร้อมสนับสนุนการทำงานของภาครัฐในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดในปัจจุบันด้วย
ล่าสุด ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
ครับผม
เขารับซื้อปลาหมอคางดำกิโลละสิบห้าบาทนะฮะ
ฮะ
อืม
ก็คือเอาง่ายๆเพราะว่าต่อไปเนี้ยใครมีจับปลาหมอคางดำคือเป็นการช่วยเหลือประชาชนต้องช่วยกันแล้วล่ะ
ใช่
ครับผม
อืม
ไปจับให้ได้มากที่สุดเขาบอกชั่วโมงหนึ่งคุณสามารถจับได้สามสิบกิโลก็สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วอะ
ค่ะ
อืม
แหล่งงบประมาณกำลังหาว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมามาจ่าย
ครับ
ซึ่งอธิบดีกรมประมงยืนยันว่าไม่พบข้อมูลการนำเข้าปลาจากเอกชนนะและพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับปลาหมอคางดำทั้งหมด
ฮะ
ซึ่งปลาหมอคางดำในเดือนธันวาคมตั้งแต่นำเข้ามาปีห้าสามใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่
จนถึงการทำลายซากปลาทั้งหมดในเดือนมกราคมปีห้าสี่เนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้
อืม
มั่นใจว่าทำทุกอย่างรอบคอบทุกขั้นตอนพร้อมสนับสนุนการทำงานของภาครัฐในการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดในปัจจุบันซึ่งตอนนี้วิธีกำจัดคือต้องให้ชาวบ้านเนี่ยนำมันมากิน
ครับ
อืม
ถ้าสมมติมันเป็นอาหารแป๊บเดียวหมด
ใช่
อืม
ทางกรมประมงยืนยันแล้วว่ากินได้
จริง
ฮะ
เพราะว่าตอนแรกจุดประสงค์จริงๆอ่ะมันจะเอามาผสมสายพันธุ์อยู่แล้ว
ใช
ครับ
ให้เกี่ยวกับปลานิล
่
ใช่พี่
ใช
เกี่ยวกับปลานิล่คือยังไงไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันกินได้
ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ต่างจากปลาชนิดอื่นไอ้ปลาชนิดเนี้ยมันมีรสชาติอร่อยไม่แพ้ปลานิลนะฮะ
ค่ะอืมเขา
จริง
ครับ
บอกคล้าย ๆ กัน
ๆสามารถทำได้หลายเมนูเลยทีเดียวแหละเริ่มจากหลายคนคุ้นเคยปลาแดดเดียว
อ่านี่ก็ทำได้
เออ อันนี้ก็น่าจะ
ปลาหวานก็ทำได้
อร่อยนะเออ
ครับผม
นั่นแม่เล้าเหรอนะ
ว้าย
แม่เล้ามาแล้ว แม่เล้า
นี่ปลาอะไรคะ
หล่อนแต่งตัวนี่ปลาหัว
อันนี้
<laughs>
นี่
ปลาคางดำมันนี่
ลักษณะของปลาหมอคางดำเป็นอย่างนี้
ปลาแรด
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ปลาแรดหรือเปล่า
แต่อันนี้มันเป็นผสมพันธุ์สปีชีส์กับปลาแรด
ว้ายปลาแรดเหรอ
ปลาแรดกับปลาหมอคางดำนะคะ
ฮะ กับปลาหมอคางดำ
เออ
เขากำลังดังเธอใน TikTok นะ
วันวันนึงมึงจะเอาดาราไปอยู่บาร์โฮสมึงหมดแล้วเนาะอีบ้า
ไม่เออ
เฮ้ยไอ้ไรไอ้น้อง
อ่า
นี่ไงมาแล้วนี่
ไอ้น้องรายการผีไม่มีลูกไอ้ป๋อง
อ๋อป๋องป๋องว่าพี่หอยพี่บอก
เออป๋อง
อยู่บาร์โฮสชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ อ๋อ
เฮลลี่
เฮนรี่
บ๊อบเบ้
ป๊อปปี้เหรอเฮนรี่กับป๊อปปี้ แล้วก็นี่อะไรบีบอยเหรอ
ไอ้ตุ้ยเออ
บอย
บีบอยน้องบีบอย
อ๋อบีบอย
เห็นเต็มไปหมดเลยคลิปดังจริงๆบาร์โฮสอีหอมเนี่ยดัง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 เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
โหดังมาก อ่ะปลาคางดำ
ใช่
เอา
ก่อน
กลับมากันก่อนชาวบ้านเนี่ยสามารถนำปลาหมอคางดำมากินได้นะฮะ
ครับผม
ทางกรมประมงเนี่ยเขายืนยันแล้วเอาไปเป็นปลาแดดเดียวก็ได้ไปเป็นปลาหวานก็ได้
อืม ค่ะ
ครับ
แล่เฉพาะเนื้อปลาออกมาหั่นเป็นเส้นๆแล้วปรุงรสตามกรรมวิธีทำปลาหวานที่คนไทยคุ้นเคยจากนั้นเนี่ยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชน่ะซึ่งเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีประสบปัญหาปลาหมอคางดำระบาดเนี่ยฮะชาวบ้านเขาปรับตัวเ
ค่ะ
ครับ
ขาปรับตัวยังไงเขาสร้างรายได้จากปลาหมอคางดำนะฮะโอเคปลาหมอคางดำราคาตอนนี้
สิบ
ถูกโลละสิบห้าบาท
อืม ใช่
เขานำไปแปรรูปฮะทำเป็นเคยปลาหรือกะปิปลา
อืม อ๋
ใช่
เขาไปทำเป็นกะปิปลาเขา
อ
อืม
ก็ทำเป็นวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารเมนูเด็ดประจำก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่
ครับ
ซึ่งว่าว่าจะเป็นเคยปลา
เคยปลา
ฮะ
ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสามเดือนหลังจากครบเวลาเนี่ยก็สามารถเอาไปจำหน่ายในราคากิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม อ่า
ครับ
ถูกต้องป่ะเอา
ฮะ
เออ
ง่ายๆเอาปลาหมอไปทำปุ๋ยเออชีวภาพยัง
ก็
ว่าปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ
เรา
ใช่พี่
ยังยังถูกกว่าเลย
ว่าทำ แต่เราว่าทำอันเนี้ยน่าจะแบบว่าทำให้สร้างรายได้มากกว่าไหม
เขาบอกว่าเอาไปทำเป็นทอดมันปลาก็อร่อย
ทอดมันปลาก็ดี
ทอดมันปลา
ถูก
นะฮะ
ข้าวเกรียบ
แต่มัน มันต้องต้องแล่เนื้อแต่อันนี้เขาไปทำเป็นเคยปลาไง
ครับ
เออใช่
ปกตินะฮะแต่ละรอบเนี่ยทำได้ประมาณสามร้อยกิโลสร้างรายได้ใหม่ไม่น้อยปัจจุบัน
เออ ค่ะ
ที่ทำอยู่ไม่พอขายนะ
ครับฟังดีๆนะครับปางหมอคางดำเนี่ยนะครับระบบนิเวศเนี่ยมันเสียนะครับก็เลยรู้สึกว่ามาคิดเมนูให้แล้วกันสารพัดเมนูนะครับเช่นแกงส้มปลานะครับจะเป็นทำเป็นแกงส้มปลาสดนะครับหรือปลาทอดนะครับแบบแกงส้มแป๊ะซะก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาปลาไส้อั่วปลานะครับหรือข้าวเกรียบปลาก็ทำได้ครับผม
อ๋อ อืม อืม เราว่าข้าวเกรียบอะทำง่าย
เหรอ
ใช
สุดเนาะ
เออเขาเก็บปลาก็
่
เนาะมันก็ยังไงก็ต้องเอาไปทอดไปอะไรมันก็ไม่ต้องการที่แบบเนื้อเยอะๆอะไรมากมาย
ทำได้ วันนี้คุณต้นหอมเป็นลูกค้าเหรอ
ใช่ค่ะคุณเป็น
แต่งตัวแซ่บ
อ๋อวันนี้
ลูกค้า
มากเลยอ่ะ
คุณลูกคุณต้นหอมจ่ายเงิน
เรียกคุณต้นหอม
ช่วงนี้อ๋อคุณต้นหอมเธอขายอะไรวันนี้เธอเธอมาโปรโมทบาร์โฮสเธอเหรอ
โหคุณต้นหอมปังมาก
ขายครีมกันแดด ขายบาร์โฮสขายทุกอย่าง
ขายขี้หน้าด้วย
ยกเว้นเจ้าของนอกนั้นขายหมด
อ๋อเจ้าของมึงยังคิดจะขายเหรอแก่ขนาดนี้แล้วมึงยังคิดจะขายเหรออีหอม
ไม่ขายมีไว้แจก
ชุดอะชุดอะชุดแซ่บมากเลยอะ
วันนี้
เป็นของแถมของแถม
ของแถมเป็นของแถมเป็นอะไรวันนี้
เอออะไรอ่ะ
ของก็เธอก็บอกสิแถมตัวเองแถมตัวเอง
ของของแถมครีมลูก้าอีฟค่ะอุ้ยอย่าพูดว่าครีมเดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนช่อง
โปรโมท
วันนี้เรามาพูดคุยกันค่ะ
วันนี้เธอเอาอะไรมาบ้างเธอเอาดาราไปเป็นบาร์โฮสหมดแล้วเนาะ
เอาเด็กในร้านค่ะ เด็กในร้านมา
เด็กประกอบไปด้วย
รีบออก
คุณนัทมาแล้วคุณนัทเทพมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่
คุณนัทเทพมาเด้อ
นี่เด็ก
<laughs>
เหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ มาดีๆแท้
หอมวันหลังเอาไอ้แจ็คไปหน่อยเด้
อ๋อเหตุการณ์ เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ถูกต้องไหม
หอมเธอต้องไปสมัครหน่อย
ได้ได้พี่
อีนัทได้มาสองร้อยดริง
เหรอ
เออ
คุณป๋องได้กี่ดื่มน้องป๋อง
ร้อยเท่าไหร่
คุณปองได้กี่ดื่ม
น้องป๋องได้กี่ดื่ม โอ้รวมกับคุณหอย
สามสิบห้าดื่มเหรอแบ่งคนละ
อีบอยได้เท่าไหร่
คุณบอยอ่ะ
สามสิบห้าดื่ม
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
คุณบอยแซบอยู่แล้ว
นะถ้าอย่างไอ้แจ็คไปได้เท่าไหร่
หอมวันหลังเอาไอ้แจ็คไปหน่อยเด้เอาไอ้แจ็คไปหน่อย
เด็กสับเยี่ยวเต็ม
ให้ไปทำเยี่ยว ไม่ได้ให้ไปบาร์โฮส
ลองสิอยากรู้ว่าได้กี่ดื่ม
ใช
อ่ะ
่
ก่อนจะไปเจอกับความสนุกสนานเบรกสอง
ครับผม
ทุกวันนี้คุณทำกันหรือยังฮะพาสปอร์ตตอนตายป๋องขาเขามีพาสปอร์ตตอนตายแล้วนะไม่ต้องลงนรก
พาสปอร์ตตอนตาย คุณป๋องคะพาสปอร์ตตอนตายทำหรือยังคะ
หนึ่งเรื่องที่ตอนนี้กำลังฮือฮาในโลกโซเชียลมากเกี่ยวกับนักศึกษาคนหนึ่งเขาออกมาร้องว่าตนเนี่ยถูกรุ่นพี่เนี่ยหลอกไปค่ายอาสา
อืม
แต่ไปถึงปุ๊บกลับมาไม่ใช่ค่ายปกติฮะไปเจอลัทธิประหลาด
อืม
อืม
ทำให้พิธีกรรมแปลกๆเนี่ยเช่นการกราบเทพกราบพระเป็นร้อยร้อยพันพันครั้ง
อืม
พร้อมทั้งมีการแจกพาสปอร์ตสวรรค์ไว้ให้ยื่นถอนชื่อกับยมพบาลด้วย
ก็แปลกๆนะ
<laughs> เขาบอกว่าสามารถถอนชื่อจากยมพบาลได้
เออ
ครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้เริ่มมาจากเพจอีซอขยี้ข่าวสามครับเขาได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มนักศึกษาเนี่ยกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างโดยมีพิธีกรบอกว่าอ้าวก้มกราบติดต่อกันไม่หยุด
ครับ
ไปดูกันสักนิดนึงฮะ
พระอนุตตรธรรมเจ้าสิบกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าสิบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกห้ากราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
พระศรีอริยเมตไตรห้ากราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
简解告知，宝贵奥妙。
ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นความคิดเห็นเป็นจำนวนมากมีทั้งบอกว่าที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ค่อนข้างเคร่งครัดแต่ก็มีบางเสียงว่าเฮ้ยมันแปลกเกินไปหรือเปล่าวะ
จริงแปลกคือนักศึกษาปีหนึ่งคนนี้นะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้มันแปลกเขาเลยมาร้องเรียนกับนักข่าวแล้วก็เล่าค่ะบอกว่าคือตัวเองเนี่ยไปรู้จักกับรุ่นพี่คนนึงเรียนอยู่ปีสี่แล้วก็รู้จักกันเนี่ยรู้จักกันข้างนอกด้วยนะก็คือนั่งรถสาธารณะของมหาวิทยาลัยนั่นแหละแล้วก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเบอร์โทรกันแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะเป็นค่ายจิตอาสาเป็นค่ายจิตอาสาทำความดีจะเดี๋ยวจะไปเก็บขยะไปช่วยทาสีมอบอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนซึ่งก็จะได้คะแนนนับชั่วโมงหน่วยกิต
อืม
หน่วยกิจด้วย
ด้วยใช่แล้วก็นับชั่วโมงของกยศได้ด้วยซึ่งตัวน้องเขาเขาก็บอกว่าเอ้ยอันนี้เขาก็กู้กยศอยู่อุ้ยน่าสนใจอยากจะไปค่ายนะคะก็มีการชักชวนกันไปค่ายอาสากันเนี่ยวันที่
ครับผม
สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมไปที่จังหวัดมุกดาหารสถานที่แล้วก็กิจกรรมเนี่ยที่มีการแจ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าจะมีการชมเมืองมีกิจกรรมฐานสนุกต่างๆมีพบปะเพื่อนเอ่อต่างๆจากสถาบันทั้งหมดสิบสถาบันด้วยกัน
สถานที่ที่นี่ไม่เคยเหมือนค่ายจิตอาสาแต่กลายเป็นไร่อ้อย
ครับผม
มันเป็นไร่อ้อยพันๆไร่อ่ะแล้วก็มีสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ด้านในจะคล้ายกับหอประชุมขนาดใหญ่มีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วก็มีพระสังกัจจายเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เทพจี้กงคิดถึงเทพจี้กงที่เราเคยดูหนังจี้กงออกไหม
อา
ใช่ครับผม
อืม
นะฮะแล้วก็เดินทางไปถึงที่นั่นเนี่ยประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีสถานมันที่มันมืดมากไม่มีไฟไม่มั่นใจว่ามีกล้องวงจรปิดไหมแต่ตามสายตาไม่มีเลยสักตัวหนึ่งฮะแล้วเขาก็มีการแจ้งว่าถ้ามาที่นี่รอบสองแล้วก็รอบต่อๆไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินนะจากนั้นเขาก็ให้นอนพักพอตื่นก็มาก็เริ่มทำกิจกรรมก็เริ่มมีนักเรียนนักศึกษามาจากหลายจังหวัดรวมกันประมาณสักร้อยคนมั้ง
อืม
ซึ่งเขามีนักเรียนม.ปลายครับรวมถึงประชาชนทั่วไปที่เข้ามาร่วมทำพิธีกรรมประหลาดๆกับลัทธินี้เช่นการเผาชื่อการเจิมหน้าผาก บอกว่าไม่การเจิมหน้าผากนี้เป็นการเปิดดวงตาที่สามนะ
ครับ
แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ก็จะต้องกราบเทพเจ้าเป็นร้อยร้อยพันพันครั้งก้มกราบอยู่แบบนั้นนะฮะแล้วการกราบเนี่ยไม่เหมือนใครกราบพระทั่วไปเราก็อย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
อา
อืม
แต่การกราบไหว้พระเนี่ยของลัทธินี้เนี่ยจะใช้มือกุมกันแล้วก็อยู่ตรงกลางหน้าอกแล้วก็คุกเข่าแล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างนี้นึกออกไหมฮะ
ฮะ
ซึ่งตนและเพื่อนที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยอยู่ประมาณสามวันแล้วก็จะมีการให้ทำอะไรแปลกๆอยู่ตลอดเช่นเอาขี้ธูปมาเจิมตรงระหว่างคิ้วบอกว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมที่เวลาตายแล้ววิญญาณจะออกจากตรงนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็มีการเข้าฐานละลายพฤติกรรมซึ่งเงินที่บังคับให้จ่ายเนี่ยไปก่อนหน้านี้คือสามร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม
อืม
เขาอ้างว่าไอ้สามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยจ่ายเพื่อไปถอดถอนชื่อออกจากสมุดบัญชีนรก
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้ทำการแจกพาสปอร์ตให้กับเออหนังสือไตรรัตน์ขั้นพื้นฐานใช้ในการสวดมนต์เนี่ยโดยลัทธิเนี่ยบอกว่าเวลาตายไปแล้วให้นำพาสปอร์ตเนี่ยไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามกับยมพบาลว่าตนเนี่ยได้ขึ้นสวรรค์แล้วยมพบาลเนี่ยก็จะปล่อยตัวให้ขึ้นสวรรค์
เออ อะ แล้วตายแล้วจะเอาหนังสือไปยังไงอะ
ครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลัทธิไง ลัทธิ <chuckles>
เอ อ
เขามีการเลี้ยงข้าวที่เป็นอาหารเจฮะ
อ้าวเหรอ
อ๋อ
เขามีการเลี้ยงข้าวที่เป็นอาหารเจแต่ที่แปลกคือทางลัทธิเนี่ยได้เปิดคลิปการฆ่าสัตว์ให้เราดูร่วมกันด้วยเพื่อไม่อยากให้เราทานเนื้อสัตว์ก็คือ
ฮะ ครับ
อืม
อยากให้ทานเจนั่นแหละ
อืม
ตนเนี่ยมองว่าที่นี่แปลกๆตั้งแต่คำสอนแล้วเขาให้คำถาคาถามาห้าคำแล้วบอกว่าเป็นความลับสวรรค์นะ
อืม
ถ้าเกิดอันตรายอะไรขึ้นมาให้ท่องแล้วจะช่วยแม้กระทั่งคนที่ป่วยเรื้อรังก็จะรักษาหายตนก็อยากให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยตรวจสอบเพราะอะไรฮะอยากได้คำตอบว่าลัทธิเนี้ยเป็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าผ
อื
ู้บริหารมหาวิทยาลัยว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
ม
แน่นอนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ถึงทางมหาวิทยาลัยเรียบร้อยนะครับ เขาได้ออกมาแจ้งแล้วนะครับ ว่าทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ ในขณะนี้เนี่ยกำลังดำเนินการตรวจสอบนะครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่ามีนิสิตเนี่ยเข้าร่วมจำนวนกี่คนนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับนิสิตหรือไม่ หรือมีใครเนี่ยหลอกให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้หรือเปล่าต้องมาดูอีกทีครับ
ค่ะ แล้วพอเรื่องนี้มันดังนะ คุณผู้ชมเขาก็นักข่าวก็มีการลงพื้นที่นะคะ แล้วก็ไปสอบถามกับอาจารย์ชัชวาล อารยวงศ์ชัยเนี่ยเอ่อเป็นคนดูแลสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่นักศึกษาเข้าไปเข้าค่ายกันเนี่ย อาจารย์เนี่ยเขาก็เล่าบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นที่ดินของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็มีการสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้จริง แล้วก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยร่วมกันบริจาค แล้วก็สร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้สำหรับสอนเนี่ยคำสอนที่ตัวเองสอนเนี่ยก็ตามหลักธรรมเลยคำสอนตามแนวของพระพุทธเจ้าเลย ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ทุกคนก็จะกินเจเป็นหลัก แล้วก็มีการโพสต์โซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของการสอนแบบประหลาดประหลาดอะไรแบบนี้นักข่าวก็ถามประเด็นนี้อาจารย์เนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมาเช่าสถานที่แล้วก็เข้ามาจัดกิจกรรม แล้วก็การสอนที่จะแตกต่างออกไปในแต่ละค่ายเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะมาจัดอะไร เขามาเช่าสถานที่เฉย
ครับผม
ท่านผู้ชมครับแน่นอนก่อนเข้าข่าวก่อนเข้ารายการแฉ
ๆอืม ค่ะ
ข่าวใหญ่ที่ตอนนี้ทุกคนติดตามกันอยู่
ค่ะ
คือพบศพหกคนคือ
อืม
อืม
หกศพ
ใช่
ฮะฮะ
ปรากฏจากการพิสูจน์อัตลักษณ์หลักฐานแล้วไม่ใช่คนไทยนะฮะ
อืม ต่างชาติ
เป็นชาวต่างชาติใน
ค่ะ
อืม
โรงแรมกลางกรุงเทพมหานคร
ครับ
อืม
สัญชาติเวียดนามสี่อเมริกันอีกสอง
ครับ
อืม
สภาพศพไม่มีการถูกปล้นไม่มีการทำร้ายร่างกายคงต้องรอผ่าชันสูตรเสียชีวิตมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
คือเสียชีวิตมาแล้วกว่าหนึ่งวันเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับผม
ยืนยันว่าณวันนี้นายกก็ยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
อืม
ได้มีโอกาสคุยกับทูตเวียดนามแล้วผบตรระบุว่าแม่บ้านไปพบตอนสี่โมงเพราะเข้าไปทำความสะอาดบ้าน
ฮะ ครับ
อืม
ก็คือเอาง่ายๆจะเล่าเหตุการณ์ประมาณว่าใน booking จองมาเนี่ยเจ็ดคนแ
ค่ะ
ฮะ
ต่พบศพเป็นหกคนเป็นปริศนา
อืม หก
ครับ
อืม
คนที่เจ็ดไปไหน
หายไปไหน
อืม
คือตอน booking มาเนี่ยมันมีเจ็ดคนแ
เออ เจ็ด ค่ะ
ฮะ
ต่ตอนนี้เจอเป็นศพไปแล้วเนี่ยหกศพ
หก
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แสดงว่าคนที่เจ็ดเนี่ยตอนนี้ต้องหาข้อพิสูจน์ว่ามีจริงหรือเปล่าใน
อืม
อืม
คนที่เจ็ดพบอาหารที่สั่งแบบเมนูจานเดียว
อืม
แล้วก็ถ้วยเครื่องดื่มที่ยังมีเครื่องดื่มอยู่ก้นถ้วยนะฮะประตูถูกล็อกจากด้านในแม่บ้านเข้าทางประตูหลังแล้วพบว่ากลายเป็นศพแล้วหกศพจริงๆนายกก็ได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุพร้อมสั่งสอบสวนเหตุฆาตกรรมภายในโรงแรมย่านราชประสงค์นะฮะซึ่งวันนี้นายกได้เดินทางไปเองเลย
ครับ
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้ถ้าสมมติเราดูกันแล้วนะฮะในห้องน้ำพบกระปุกชาฮะ
อืม
คาดว่าเป็นชาอู่หลงนะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าชาติว่าเป็นชาอู่หลง
ค่ะ
แล้วยังเจอน้ำเกลือแร่หนึ่งน้ำผึ้งหนึ่งขวดที่ถูกเปิดแล้วพบว่าสั่งอาหารจานเดียวมายังไม่มีการกินแม้แต่นิดเดียวเลยฮะ
อืม
ครับผม
ถ้วยเครื่องดื่มมีบางอย่างอยู่ก้นถ้วย
อืมแสดงว่ากินเครื่องดื่มกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังไล่กล้องวงจรปิดอยู่
ค่ะ
ว่าตั้งแต่ลงเครื่องมาเนี่ยทุกคนไปไหนมาบ้าง
ครับ
คือ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่ล่าสุดของล่าสุดเลยนะฮะ
ค่ะ ตม.เช็คเนี่ย คือบางคนเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกแต่ว่าบางคนเนี่ยเดินทางเข้าออกประเทศไทยเนี่ยเป็น
ฮะ
สิบ ครั้ง แต่บางคนที่เป็นสัญชาติอเมริกันจริงๆแล้วเขาเชื้อสายเวียดนาม
ครับ
ก็น่าจะมา อยู่แก๊งเดียวแบบเป็นเพื่อนด้วยกันมาเที่ยวเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าน่าจะมาจากสิ่งที่กินเข้าไปแต่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเกิดจากยาพิษอะไร
อืม ฮะ
อืมกำลัง
แบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้เนาะ
ติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่นะฮะ
อืม
รอติดตามครับ
นะฮะน่ากลัวมากแต่ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบวันนี้คนที่เจ็ดอยู่ไหนถ้าสมมติวันนี้เราเห็นในหน้า ไอ จี ตามหน้า TikTok จะมีคนบอกเลยเออเต็ม TikTok เต็ม ไอ จี เต็มโซเชียลไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ว่าเจอศพหกศพ
อืม
ปรากฏว่าจากการเช็คปุ๊บการเดินทางเข้ามามีเจ็ดคน
ฮะ
ใช่
แต่ตอนนี้กลายเป็นศพไปแล้วหกศพ เพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจกำลังจะต้องระดมหาคนที่เจ็ดว่าคนที่เจ็ดเนี่ยมีตัวตนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วคนที่เจ็ดเป็นคนวางแผนหรือเปล่า
ครับผม อืม
อืม
จากการตายตายจากอะไร
ฮะ
ถูกต้องไหมฮะเพราะว่า
ครับ
อืม
อาหารจานเดียวที่สั่งเข้ามายังไม่มีการกินเลย
ใช่
ยังไม่มีการกินอาหารจานเดียวแต่ปรากฏว่าไอ้ตุงชา
อืม
เครื่องดื่ม
ฮะ
มันเหมือนมีตะกอนมันมีอะไรตกอยู่มันก็ต้องรอผลการชันสูตรก่อนแล้วที่สำคัญผู้เสียชีวิตทั้งหกศพนี้เสียชีวิตมากว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
ครับ
อืม
เอาละ ก็นี่คือข่าวที่อัปเดตกันมาล่าสุด
ฮะ
ค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญเต็มที่ถ้าสมมติอีกอย่างหนึ่ง เต็มไปหมดตั้งแต่บ่ายมาต้นมาเนี่ยฉันเห็นจากคลิปอีต้นหอมไปเป็นมาม่าสั่ง
ครับ เออ
เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากจะไปสมัครเป็นเด็กโฮส
มีประกาศนะมีประกาศ ต้นหอมนี่พูดกี่ดิ้งคะกี่ดิ้งคะ
ไม่นะ
เออ
ไม่คือเอาคำพูดของละครช่องวันไปใช้อ่ะไอ้นัทอ๋อนัทเล่นด้วยนี่ถูกต้องป่ะ
เออ
กินแตงโมกินแตงโม
นัทเทพเล่นด้วยเธอเวลาจะประกาศเด็กในร้านเธอจะประกาศยังไงนะเยหอม
ก็บอกว่านี่คือไม้งามของหอบุพชา แต่พอได้เซตนี้ไปอ่ะ ก็จะไม่กล้าพูดแล้วว่าไม้งาม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือไม้แก่ใกล้ฝั่งแล้ว
มาใกล้ฝั่ง
วันแรกคุณซีสีวัดด้วยนะ
วันแรกเป็นคนคุณซีศิวัตรซึ่งวันนี้บาร์โฮสหล่อนมีกี่สาขาแล้วหอมเอ้ยคุณหอม
ใช่
เออ เปิดสี่กำลังทำอีกหนึ่งค่ะ
เป็นห้าสาขา
ห้าสาขาแล้ว
ค่ะ
คุณจะเอา เอาดีทางด้านเป็นแม่เล้าแล้วเนาะ
แต่เหมาะนะ เหมาะมากอ่ะ
เอออาชีพเขาบอกอาชีพนี้ได้จากหมอดูจริงไหมหอม
เอ่อหมอดูเคยทักไว้เมื่อปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นยังรู้สึกว่าไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องแต่ว่า
เออ
ผ่านไปยังไม่ถึงปีอ่ะห้าสาขาแล้วก็งงเหมือนกัน
แสดงว่าหมอดูก็ทักอีกว่าแกจะต้องทำบาร์โฮสแล้วลุง
เขาบอกว่าเห็นสัญลักษณ์อวัยวะเพศชายที่ตัว
อ๋อเขาบอกเขาดุคุณเลยเหรอ
ใช่เขาบอก
อันนี้เรื่องจริงหรือหรือเรื่องตลก
จริงๆเห็นสัญลักษณ์เพศชายอยู่ที่ตัวให้ไปหาไม่มีแฟนได้แต่ห้ามห่างสัญลักษณ์เพศชาย
หมอดูพูดว่าไงนะ ห้ามห่างสัญลักษณ์เพศชาย
ห้ามหาสัญลักษณ์เพศชาย
ใช่ก็คือนั่นแหละจริงๆแล้วก็เลยไปทำฝั่งเพชรมาไง
จริงวะเนี่ย
อ๋อก็
อ๋
ทำ
เลยทำประหลัดขิกฝังเพชร
อ
เพราะคิดว่าบาร์โฮสหรือประกวดผู้ชายอ่ะไม่ได้ทำแน่ๆเพราะไม่มีแบบคุกอยู่ในวงการนั้นแล้วไม่คิดจะทำไม่เคย
มากับ แล้วเคยไปหลงรักเด็กตัวเองไหม
อืมสอง
เมื่อคืนน่ะแล้วเมื่อคืนน่ะ
ไม่จริงไม่จริง
สองครั้ง
มีคนเล่าอยู่นะมี
ไม่จริง
มีนะมีนะ
คนเล่าอยู่นะ
ไม่จริง
เที่ยวบาร์โฮสได้เขาห้ามรักขมดดำ
ไคโลไคโลอ่ะ
กูถึง
พูดคนละล้านเว้ย
ไฮโลใช่ไฮโลแจกเบนซ์ไง
อ๋อ
เด็กเขา
อีหอม อีแจ็คบอกสิไคโลไปบ้านกูไหมยัง
ไคโลด้วย ไคโลไปบ้านคุณมดดำแล้วค่ะ
ว้าย
คนละร้านพูดร้านเดียวกันได้ไหมปังปอนน้องปายเนี่ยอยู่ข้างหลัง
อ๋อ โอเคโอเคโอเคมีหลายคนเนาะคุณหนอมเนาะ
โอเค เดี๋ยวช่วงนี้วันนี้คนทับแปลว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิป of the day วันนี้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณนัทเทพไม่ว่าจะเป็นคุณบอยคุณบอยคุณบอยพิษณุ
บอยพิษณุ
บอยพิษณุ
คุณบอยปกรณ์เหรอ เฮ้ยตายแล้วโอ้ยตาย
บอยพิษณุ
ตู้ เอเอฟ
แล้วมดดำ
ตู้เอ เอฟ
และไม่ว่าจะเป็นคุณป๋อง
ครับผม
คุณหอยอีป๋องก็แก่แล้วมึงก็ยังไปกับเขาได้เนาะ
ค่ะ
ของแปลกของแปลก
เร็วๆรีบเอาเข้ารายการสักทีเดี๋ยวแขกตาย
ป๋อง
อยากเข้าแล้ว
นั่งไปอังลมหายใจไปเนี่ย
โอเคช่วงหน้ามาสนุกสนุกกันจ้ะ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี